สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กันในเกม Go Go Muffin เกมที่เราจะได้ตะลุยด่านไปกับเพื่อนคู่ใจพร้อมกับเมลมอนอันสุดแสนน่ารัก สามารถเล่นกับเพื่อนก็ได้หรือว่าจะสุ่มคนมาเล่นด้วยกันก็ได้นะครับ โดยถ้าเราเล่นแบบทีม สอง คนก็ยิ่งได้รางวัลจากการตะลุยด่านที่มากยิ่งขึ้น เกม Go Go Muffin เป็นเกมมือถือแนว cozy นะครับ เป็นการผจญภัยที่แบบผ่อนคลายตะลุยด่านไปเรื่อยๆ ยิ่งผ่านจำนวนด่านได้สูงก็ยิ่งได้รางวัลที่มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ตัวเกมยังสามารถฟาร์มแบบออฟไลน์ได้ด้วยก็คือฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เราสามารถตะลุยด่านไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องเปิดจอมือถือก็ได้ด้วยนะครับ และตอนที่เราว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาเปิดจอเกมแล้วก็รับรางวัลจากการที่ฟาร์มออฟไลน์ได้ด้วยนะครับ และในตอนนี้เกม Go Go Muffin ก็มียอดลงทะเบียนล่วงหน้าครบ ห้า ขั้นแล้วนะครับ ขั้นที่ หนึ่ง กับขั้นที่ สอง จะเป็นเพสเตล่านะครับ สามารถเอาไปซื้อของต่างๆภายในเกมได้ ขั้นที่ สาม จะได้เป็นบทกวีดวงดาวนะครับ เอาไว้ไปสุ่มสกิล และขั้นที่ สี่ กับขั้นที่ ห้า จะเป็นแฟชั่นส่วนหัวแล้วก็แฟชั่นส่วนหลังนะครับ ซึ่งรางวัลทั้ง ห้า นี้จะมอบให้ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ อีกหนึ่งรางวัลที่ได้นอกจากการลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็คือรางวัลจากการล็อกอินนะครับ เมื่อเราตะลุยด่านไปเรื่อยๆจนตัวละครมีเลเวล สิบ กว่าๆนะครับ จะสามารถใช้เมนูค่ายได้ เราสามารถเข้าไปที่เมนูค่ายแล้วก็มารับรางวัลล็อกอินแต่ละวันได้นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าเกมต่อเนื่องก็จะได้รางวัลมาอัปเกรดตัวละครเยอะมากๆเลยตลอดเวลา สามสิบห้า วันเลยนะครับ ต่อมาเป็นระบบสกิลของเกม Go Go Muffin นะครับ อาชีพในเกม Go Go Muffin จะมีทั้งหมด ห้า อาชีพนะครับ ได้แก่ตัวของ Sword Barrier ก็คือนักดาบ อาชีพนักเดินทางก็คือนักธนู อาชีพนักวิชาการก็คือนักเวท Shadow Lad ก็คืออาชีพนักฆ่านะครับ แล้วก็อาชีพสุดท้ายก็คือ Acolyte เป็นนักบวชหรือว่านักบุญนะครับ แต่ละอาชีพก็จะมีสกิลที่แตกต่างกันไปนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นตัวของนักดาบนะครับ ก็จะมีสกิลที่มีความหลากหลาย แล้วก็สามารถแทงให้กับเพื่อนได้ สกิลตรงกลางจะเรียกว่า Core Skill หรือว่าแกนหลัก เป็นสกิลหลักที่ตัวละครจะใช้งานตอนที่สกิลกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยติด cooldown อยู่นะครับ โดยเราสามารถอัพเลเวลของสกิลต่างๆได้โดยการใช้การ์ดดาว ซึ่งก็หาได้จากการตะลุยด่านไปเรื่อยๆ ซื้อจากร้านค้าหรือว่าเล่นอีเวนต์ต่างๆภายในเกมนะครับ นอกจากนี้ตัวสกิลก็สามารถอัพขั้นดาวได้ด้วยนะครับ โดยเราสามารถหาตัวจิ๊กซอว์สกิลที่ซ้ำกันนี่นะครับ จากการที่เรากดกาชาสกิลแล้วก็เอามาอัพได้ ส่วน สาม สกิลด้านบนจะเรียกว่าสกิลกลยุทธ์นะครับ เป็นสกิลที่สามารถกดใช้งานเพื่อเอา buff ใส่ตัวเองได้หรือว่าเอาไว้โจมตีใส่เป้าหมาย สามารถอัพเวลแล้วก็อัพดาวได้เหมือนกับ core skill เลยนะครับ ส่วนสกิลด้านล่างนะครับจะเป็น passive skill ซึ่งสามารถใส่ได้ทั้งหมด ห้า สกิลเลยนะครับ โดยเราสามารถใส่สกิลเหล่านี้ได้เพื่อเอามา buff ให้กับตัวเราแบบ passive ก็คือ buff เป็นเบื้องหลัง โดยที่ตัวละครเนี่ยไม่ต้องกดใช้งานสกิลแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งก็สามารถอัพเลเวลของสกิลได้ด้วย แล้วก็สามารถอัพดาวได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยถ้าเราต้องการให้เกมเล่น auto โดยการใช้สกิลกลยุทธ์แล้วก็ core skill เนี่ยก็สามารถกดที่ฟันเฟืองด้านขวาล่างได้นะครับ โดยหากใครเข้าในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะเป็น tutorial นะครับ จะสามารถ auto ได้แค่ core skill เท่านั้น แต่ตอนที่เราจบ tutorial ในช่วงต้นเกมแล้วนะครับ เราจะสามารถ auto สกิลกลยุทธ์ได้ด้วย สำหรับสกิลต่างๆในช่วงแรกเนี่ยเกมจะมีแจกตอนที่เราอัพเลเวลนะครับ แต่ว่าในช่วงประมาณเลเวลสิบขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องกดกาชาสกิลหาเอานะครับ โดยให้เราเข้าไปที่เมนูค่ายแล้วก็เข้ามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่สุ่มสกิลต่างๆให้กับตัวละครของเรานะครับ ตัวสกิลของเราก็จะมีหลาย tier ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้ง tier สีฟ้า สีม่วงแล้วก็สีทองตามลำดับ สมมุติว่าเรามีสกิลอันเดิมที่เป็นสีฟ้าอยู่นะครับ แล้วเราได้สกิลสีม่วงมา ก็สามารถเอามาอัพขั้นเพื่อเปลี่ยนเป็นสีม่วงได้นะครับ ก็จะทำให้ buff หรือว่าสกิล damage ของสกิลเหล่านี้รุนแรงมากยิ่งขึ้น หรือถ้าสุ่มสกิลได้สีเดียวกันมาก็สามารถเอามาอัพดาวได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเสริมให้สกิลเหล่านี้มีความสามารถพิเศษมากยิ่งขึ้น สำหรับการอัพสกิลนะครับ เราสามารถอัพไปได้เลย เนื่องจากว่าการอัพสกิลนี้จะติดที่ช่องเลยนะครับหากเรามีการเปลี่ยนแปลงสกิลกลยุทธ์หรือว่าสกิล passive สกิลที่ใส่เข้ามาใหม่เนี่ยไม่ต้องอัพใหม่เลยนะครับ ก็คือจะเป็นเลเวลสูงสุดที่เราอัพไว้ในช่องนั้น เผื่อใครกังวลว่าอยากรอสกิลที่มันเก่งๆก่อนแล้วค่อยอัพนะครับ ไม่ต้องนะครับ สามารถอัพเลเวลได้เลย สำหรับตัว อี พี ดาวที่ใช้ในการอัพเลเวลสกิลเนี่ยก็สามารถหาได้จากการผ่านด่านต่างๆนะครับ หรือในช่วงต้นเกมก็สามารถรับได้ฟรีจากเมนูคู่มือแล้วก็ฝึกมือใหม่นะครับ หรือตัวบทกวีดวงดาวที่เอาไว้สุ่มกาชาสกิลเนี่ยก็สามารถหาได้จากเมนูคู่มือแล้วก็ฝึกมือใหม่เช่นเดียวกันนะครับในช่วงต้นเกม นอกจากสกิลจากอาชีพทั้งห้านี้แล้วนะครับในอนาคตเราสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ด้วย ตัวอาชีพนักดาบ Sword Barrier ก็จะเปลี่ยนอาชีพคลาสสองเป็น Knight แล้วก็คลาสสามเป็น Sword Master ส่วนตัวอาชีพนักเดินทางหรือนักธนูนี่นะครับตอนเปลี่ยนคลาสสองจะเป็นตัวของ Ranger แล้วก็เปลี่ยนคลาสสามเป็นตัว Eagle Eye ส่วนอาชีพนักวิชาการจะเปลี่ยนคลาสสองเป็นนักเวทแล้วก็เปลี่ยนคลาสสามเป็น Archmage นะครับ ส่วนอาชีพ Shadow Lass จะเปลี่ยนคลาสสองเป็นตัวดาบทมิฬแล้วก็เปลี่ยนคลาสสามเป็น Night Weaver และสุดท้ายอาชีพ Acolyte นะครับจะเปลี่ยนคลาสสองเป็นนักพยากรณ์แล้วก็เปลี่ยนคลาสสามเป็นจอมเวท ต่อมาเรื่องที่สามก็คือระบบกิลด์เราสามารถเข้าร่วมกิลด์แล้วก็ไปทำอีเวนต์ต่างๆภายในกิลด์ได้นะครับ ภายในบ้านกิลด์ก็จะมีตัวของ quest กิลด์ให้เราทำนะครับว่าเราทำอะไรบ้างในแต่ละวัน ยกตัวอย่างเช่นการรดน้ำต้นไม้กิลด์นะครับเราสามารถรดได้ตรงนี้ ในแต่ละวันเรารดน้ำต้นไม้ได้ฟรีในครั้งแรกนะครับ ส่วนในครั้งที่สองเป็นต้นไปจะต้องใช้เพสเตล่าในการรดน้ำต้นไม้แล้วนะครับ ยิ่งเรารดน้ำต้นไม้ในบ้านกิลด์เยอะก็ยิ่งได้ประโยชน์นะครับ ไม่ใช่แค่กิลด์ได้ประโยชน์เท่านั้น โดยเราจะได้ตัวของใบไม้ปิดปลิวสีทองนี้มานะครับ สามารถไปแลกของต่างๆในร้านค้ากิลด์ได้ ยกตัวอย่างเช่นแลกอาหารเพชรหรือว่าขนมเร่งการเติบโตเอาไว้อัพให้เมโลมอนได้นะครับ หรือว่าจะแลกเปลี่ยนเป็นทองเพื่อไว้อัปเกรดส่วนต่างๆในตัวละครก็ได้เช่นเดียวกัน โดยร้านค้าก็จะมีการปลดล็อกให้แลกไอเทมใหม่ๆเมื่อตัวเลเวลกิลเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นระบบ dungeon นะครับ ซึ่งมันจะปลดล็อก dungeon แรกตอนที่เราผ่านด่าน หนึ่งขีดแปด นะครับ โดยการลง dungeon เราสามารถรวบรวมสมาชิกทั้งหมด สี่ คนเนี่ยไปลง dungeon พร้อมๆกันได้ หรือถ้าไม่สามารถหาสมาชิกในปาร์ตี้ได้ก็สามารถใช้ระบบทหารรับจ้างมาช่วยต่อสู้ได้นะครับ ระบบของเกมก็จะจัดสรรอาชีพที่มีความสมดุลให้กับเราในการลง dungeon นะครับ อย่างเช่นต้องมีแท้งหนึ่งมีพระหนึ่งก็จะทำให้การผ่าน dungeon เนี่ยค่อนข้างง่าย ในการตะลุย dungeon นะครับจะมีการตี monster ปกติทั่วๆไปด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ใน phase ของการตีบอสประจำ dungeon นี่นะครับ ในบาง dungeon จะมี mechanic ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ยังไงก็ค่อยๆศึกษากันไปนะครับสำหรับมือใหม่ dungeon ช่วงแรกเราสามารถดัน damage แล้วก็ผ่านด่านได้ง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยจะต้องศึกษา mechanic แล้วก็ใช้ skill ที่เอาไว้ขัดจังหวะด้วย เมื่อเราผ่าน dungeon ครั้งแรกจะได้ของรางวัลด้วยนะครับ เป็นอุปกรณ์ขั้นสูงที่เป็นขอบสีทองนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้แต้มสายฟ้าอันนี้ไปเปิดกล่องเพื่อรับรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วย นอกจากนี้ภายในตัวเกม Go Go Muffin ก็มีระบบแฟชั่นด้วยนะครับ ซึ่งแฟชั่นภายในเกมนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวของแฟชั่นส่วนหัวต่างๆ ทรงผม costume ส่วนหน้า costume ส่วนชุด skin อาวุธ หรือว่าส่วนหลังแล้วก็หางก็มีเช่นเดียวกันนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นของเกม Go Go Muffin นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ